วันนี้ผมมาดูพระที่เตาปูนนะครับ ลูกค้าท่านนี้มีพระบูชาเยอะมากๆ วันนี้ผมเตรียมรถกระบะมาขน เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้ที่เตาปูนเตรียมรถกระบะมา ผมจะได้เช่าพระบูชาไปกี่องค์ครับ ตามขึ้นมาดูกันครับ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำกันนะครับ เคยซื้อขายกันมา 3-4 รอบแล้วครับ วันนี้เป็นรอบของพระบูชาครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้ซื้อไหม
ให้อ่านคนเดียวไม่อยากจะให้ใครมา เดี๋ยว อ๋อเรียกมายกดีดีมาก กลุ่มน้อย
องค์นี้เท่าไหร่อ่ะ
ติดราคาเท่าไหร่
ไม่มีติดอ่ะ
ก็จำไม่ได้ที่ห้าไม่ติดแล้วก็งงเหมือนกัน
ถ้าเสริม
เพราะว่าผมจะได้เบาตัวจะได้ว่าสมบัติจะได้ไง ไม่รู้ลูกเขาก็ไม่
ราคา
ตอนนี้ 15,000ลดให้พิเศษ
ใช่ไง
สวยนะ สวยทุกองค์55
ฮะ
ตรงนี้ไปด้วย
น่าจะ ไม่รู้ว่าเทพหรือไม่เทพ
สนุก
พวกเด็กๆออกไปฝึกการปีนป่ายกัน
ชัดมากเลยนะ
อะไร
ไม่นานมานี้พวกมันก็พึ่งพาแม่ที่พาพวกมันไปทุกที่
องค์นี้เช่ามาแพงไหมอ่ะ
รุ่นใหม่จะมาถึง พวกมันก็คุ้นชินกับการสร้างเส้นทางของตัวเองผ่าน
ไม่รู้นะ ผมต้องไปเปิดดูตรงนั้น
ได้เปล่า อันนี้สองเอาฐานขึ้นมา ต้อง
ผมว่าเดี๋ยวเขาขึ้นมาอีกดีกว่าพี่
หนึ่งได้อีก เอาอันนั้นมา อันนี้เรียงนี้ อึ๊บ ใส่มุดมุมนั้นได้ปะ จะหล่นไหม อาต้องขอเลขอาใหม่อะครับ มันน่าจะอยู่อีกอันหนึ่งครับ นี่ไม่มีอาครับ โอนแล้วครับคุณอาครับ ขอบคุณครับ ยอด 85,000 เรียบร้อยครับ ตกลงลูกค้าบ้านนี้ได้ซื้อนะครับ ซื้อไปทั้งหมดประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับ ก็ได้เท่านี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับอ่ะกล้องซูมมาดูตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าบูชานะครับ ปี3กว่า ประมาณปี3กว่า แต่ว่าก็ยังพอได้ขนาดครับ ยังพอได้ไซส์หน่อย ได้ไซส์9นิ้วไซส์12นิ้วหน่อย ก็ยินดีครับ แบบนี้ทางเราก็ยินดีรับนะครับ ท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องพระบูชาเหรียญเกจิอาจารย์นะครับ ต้องการจะปล่อยให้เราแบบนี้ ส่งรูปภาพพระมาให้เราพิจารณาเบื้องต้นได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ